What are you doing? Be doing กำลังทำอยู่ Lovely น่ารัก Busy ขยัน ยุ่ง With กับ Enjoy เพลิดเพลิน Beautiful สวยงาม Nature ธรรมชาติ What are you doing, lovely bird? ทำอะไรอยู่หรอ เจ้านกน่ารัก I'm singing. ฉันกำลังร้องเพลงอยู่ What are you doing, busy bees? ทำอะไรกันอยู่หรอ ผึ้งขยันทั้งหลาย We are painting. เรากำลังวาดรูปกันอยู่ What are you doing, little leaves? ทำอะไรกันอยู่ เจ้าใบไม้เล็กๆทั้งหลาย We are dancing with the wind. เรากำลังเต้นรำไปกับสายลมอยู่ I'm enjoying the beautiful nature. ฉันกำลังเพลิดเพลินกับธรรมชาติที่สวยงามอยู่ Thank you so much what you have done. Have a good day.